ครับผม
วันนี้เรามีผลโพลมาครับจากทางนิด้าโพล
อ่านิดาโพลนะครับ
นิด้าโพลเขาทำโพลออกมานะครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะครับว่าในข้อแรกเนี่ยว่าในหมวดในหมวดว่าคุณมีความหวังหรือหมดหวังกับพรรคการเมืองไทย
ครับผม อืม อืม
ในข้อแรกครับเขาบอกว่าความพอใจของประชาชน
อืม
ที่มีต่อการทำงานของสสปัจจุบันในเขตที่คุณเลือกตั้ง
อ่าครับผมก็อันเนี้ยเน้นไปที่สสเขต
อันนี้พูดถึงสสก่อนนะ
อ่าสสเขตนะครับไม่ได้ไม่ได้เกี่ยวกับปฏิริษีไม่ได้เกี่ยวกับพรรคการเมือง
ครับพูดถึงสสในเขตของท่านก่อน
ครับ
จำนวนเยอะที่สุดนะครับสามสิบสองจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์
อืม
บอกว่าไม่พอใจ
ครับ อืม
ไม่ค่อยพอใจกับสสในเขต
ครับ
กับการทำงานในปัจจุบันเลย
อ่า
นะครับ
ครับ
อันดับที่สอง ยี่สิบแปดจุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ บอกว่าไม่พอใจเลยนะครับ
สองตัวเนี้ยต่างกันแค่ว่าไม่ค่อยพอใจกับไม่พอใจเลยซึ่ง
เออ คือเหมือนเหมือนกับว่าโกรธอยู่แต่ไม่ค่อยแสดงออก
อ่า อ่า
กับโกรธแล้วนะแสดงออกด้วย
อ่า
<laughs> ว่าไม่พอใจยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์
ครับ สองตัวนี้หกสิบแล้วนะ
จริงๆเนี่ย
สองตัวนี้หกสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะ
คำว่าไม่พอใจไม่ค่อยพอใจกับไม่พอใจเลยเนี่ยมันควรอยู่ก้อนเดียวกัน
อ่า ถูกครับ
มันควรอยู่ก้อนเดียวกันมันบวกกันได้
อันเนี้ยประมาณ
สองก้อนนี้คือ หกสิบเปอร์เซ็นต์
หกสิบเปอร์เซ็นต์ละ
หกสิบเปอร์เซ็นต์ คือเกินครึ่งหนึ่งของประชาชนแล้วนะครับบอกว่าไม่พอใจการทำงานของสส
อืม ครับ ครับ
ในเขตของเขา
อืมอ่าแล้วมีต่อครับ
นะครับ ไม่พูดแล้ว
อืม
อันนี้มันเกินกึ่งหนึ่งไปแล้วหลังจากนี้ก็คือจะเป็นค่อนข้างพอใจ
อืม อ่าค่อนข้างพอใจ
ค่อนข้างพอใจแต่
อ่า
หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันอยู่ในฝั่งที่ไม่พอใจผลงานแล้ว
อ่า คือเกินครึ่งอ่ะ
เกินครึ่งนะครับหกสิบเปอร์เซ็นต์
เกินครึ่งอ่ะ
บอกว่าเกินครึ่งสสปัจจุบัน
อ่า
ทำงานไม่พอใจเป็นไม่น่าเป็นที่พอใจของประชาชน
อืม อันนี้อันนี้เราเราไม่ได้ว่าเขตไหนโดยเฉพาะนะก็คือเป็นผลโพลมา
ใช่